สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมเราอยู่ใน map มินเนี่ยนครับ เป็น map ที่ไม่ได้น่ากลัวครับผมเป็น map มินเนี่ยนครับผมอ่ามินเนี่ยนตัวเหลืองอ่ะเออ
ครับผม
วันนี้เราจะมาตามหามินเนี่ยนครับว่ามินเนี่ยนครับผมตอนนี้มันกลายพันธุ์ครับมันกลายเป็นบ้าครับมันเข้าสีธัญญามา
เป็นตัวอย่างอ่าน้องๆหนูๆที่ไม่กดติดตามช่องpoon pooh นะครับก็จะกลายเป็นเหมือนมินเนี่ยนตัวนี้นะครับ
โอเค พร้อมแล้ว
ไปเดี๋ยวเรา
multiplayer
ไป let's go
ที
chapter one
่
I wish you good luck.
โชคดี
มัน ประมาณว่า
You're going to need it.
ไอ้ภูมิมันประมาณว่าแบบมีสารอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นสารไม่กดติดตามช่องpoon pooh
เอาแล้วไอ้เชี่ยเอ้ย
โอเค
โอเคเรา
เหมือนเราจะมาเกิดในที่แปลกๆมันคือที่
อ่าโอเค คุยแรกคือการทำทำความคุ้นเคยกับการเคลื่อนไหวของตนเองอ่ะมึงอ่ากด F คืออะไร กด F คือไฟฉาย โอเคจำไว้ เอาเป็นว่าเราเข้าสู่ตัวเกมกันเลยครับ มึงจะไปป่ามินเนี่ยนเนี่ยไอ้สัตว์
ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวมึงเจอกูกูจะปราบมินเนี่ยนให้ดูไอ้เหี้ยคนดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเพราะว่าการที่เราจะไปปราบมินเนี่ยนมันต้องใช้แรงกายและแรงใจนะครับ
แม่งน่ากลัวใช่ไหม อะไรอ่ะ
ตอนนี้เราจะมา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันหลังกลับหันหลังกลับหันหลังกลับเฮ้ยกูยังมีทางเลือกเชียอะไรวะเชียอะไรเชียอะไรวะ
อะไร
เชียอะไรวะ
มันมันความเสี่ยงคือของฉันอะไรมึงความเสี่ยงของฉันเหี้ยเลย
เชียเอ้ย อันนี้คืออะไรเอ้ยอ่านอ่านก่อนไหม
สถานี
Access approved. Gate is now opening.
เอ๊ะนั่นคืออะไรวะ
Good evening, Doctor Wellner.
สวัสดีตอนเย็นเรา
We spoke on the phone last night.
เออ
My name is Director Marcus Hale. Before you enter this facility,
บรรยากาศ ค่อนข้างที่จะน่ากลัว
I need to warn you about something. When you enter the lab, it's vital you do not
เชี่ย
อุ้ย
อย่าแตะต้องอะไรอ่ะ สิ่งที่สำคัญคืออย่าแตะต้องเฮียอะไรอ่ะ
มันบอกว่า yellow card คืออะไร yellow card อะไรอะ
เดี๋ยวผมแปลให้นะจน โอเคพอทุกคนไม่ต้องอ่านเยอะกูก็กลัวไปเริ่มเลย
แต่ เหมือนอย่าบอกนะว่าเราต้องกลับไปที่คฤหาสน์เมื่อกี้ที่มันไล่เราออกมา เออว่าน่าจะใช่นะคนดูอาจจะเป็นคฤเอ้ยนี่ไงคฤหาสน์นี่เปิดแล้ว
โอ้ยแม่ง
คิดไม่มีผิดจริงๆเลยคนดู คฤหาสน์มินเนี่ยนไม่สิมันคงจะเป็น โรงงานโรงงานบ้าที่ทำให้มินเนี่ยนติดเชื้อ
หรือไม่ก็คือคนที่ไม่ติดตามช่องผมนะ
ได้กุญแจมาแล้วคืออะไรกุญแจแบบนี้เอาไปทำอะไรได้
มึงลองกดแท็บดิไอ้คำว่าแท็บมันจะมีเป้าหมายให้มึงบอก ไม่ไม่ไม่ได้จริงว่ะ เอาเอาเขาจะยังไม่ให้เราเปิดตอนนี้ก็ได้เราไปเริ่มเนี่ย
กูเหมือนเจอเครื่องสถานีอีกแล้ว
ปุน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 มึงกดอะไรไอ้ปุนไอ้ปุนปุน มึงกดอะไรมึงกดอะไร
กูกดอะไรไม่รู้พี่แกมันโหนี่เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
เหี้ยอะไรเขาไม่ควรได้รับความไว้วางใจเหี้ยอะไรอ่ะ
เขาไม่ควร
เหี้ยอะไร
วิ่งวิ่งเลยเหี้ยกูไม่ วิ่งเลยสัตว์
Apologies for the disturbance.
ยังไม่สามารถเข้าไปในโรงงานได้นะคนดู
ก็ตอนนี้เราต้องคนเปิดกุญแจละ
ก็เนี่ยกูได้กุญแจมาแล้วอ่ะมันขึ้นตู้ตรงนู้นอ่ะ
แสดงว่าต้องเปิดตอนนี้เขาให้เราเปิดกุญแจละ ใช่ไหมเปิดได้
โอเค
โอ้
เดี๋ยวนะ
โอ้โอ้
เดี๋ยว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 
Please be careful with the handling of
ดอกเห็ดอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าให้กูเอาระเบิดไประเบิดเอหน้าประตูเมื่อ
เหี้ย เออเหี้ยไม่มีให้วางว่ะถ้าผู้ชมเขาต้องกดไลค์นะผมผมเริ่มกลัวละจริงๆเริ่มกลัวจริง
Explosive detonation.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้ภูภูภูมันต้องระเบิด
เฮ้ยมันนับเวลาเหี้ยถ่ายถ่ายถ่ายปะ ถ่ายนะ
จุดแล้วเหรอมึงจุดเหรอ
ไม่รู้มันนับเวลาเหี้ย
Detonation in ten,
มึงไหนเนี่ย
nine,
เนี่ยนับแล้ว seven
six,
six
five.
four three
ระเบิดจริงว่ะ
เหี้ย
โอเคไป เราเข้าไปดูกันเราเข้าไปดู เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
หาความปลอดภัยเหี้ยอะไรอีกอะ พวกเราแฝงตัวอยู่บริเวณใกล้เคียง
เดี๋ยวนะแล้วทางปิดหมายความว่ายังไง
โดนเล่นแล้วอ่ะ แต่ไม่มีตัวเหี้ยอะไรโผล่มาไงสัตว์ไม่ใช่หรอก
ลองเดินตาม อืม อืม
ฉันไม่ชอบไปอุ้ยเหี้ย
อืมอย่าทำแบบนี้
กูต้องรีบไปว่ะเดี๋ยวไม่มีเหี้ยโผล่มา แต่กูไม่วิ่งนะกูจะเก็บแรงไว้แต่มันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยวะ สิ่งโอ้ โห
Its only intention is to tear you limb.
มันมีจุดประสงค์เดียวคือฉีกอวัยวะของ
Choose carefully, and good luck.
เย็ดเคฉีกอวัยวะของคุณออกจากร่างกาย เป็นชิ้นๆโอ้ my god
เชี่ยมันให้มึงเลือกมันมันให้มึงเลือกสี่อันอะถ้ามึงเปิดถูกอะ
หมายความว่า
อันมันจะเป็นประตูทางออกถ้ามึงเปิดผิดอะจะเปิดเจอเปิดไอ้ตัวนั้นออกมา แล้วมึงมึงเตรียมนะ
เปิดเลยเลขหนึ่ง
Emergency lights
แล้วกูเข้า
activated.
อุ้ยใช่ปะอันนี้ใช่ปะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว กดเปิดแล้วมีอะไรเกิดขึ้นไหมคนดู
เปิดให้หมดแม่งเลยปะ
กดไม่หมดเลยดิ
Elevator shaft enabled.
มีอะไรวะไม่เห็นมีอะไรเลย โอเคมีอะไรแน่นอนละตอนเนี้ย
You have unleashed everything we worked
ไอ้พวกมึงไม่กดเปิดเลยของมึงเนี่ย
I can't help you now, Doctor. Unless you
ไอ้เหี้ยพวกมึงกดเปิดเลยเนี่ย
กูไม่รู้
แล้วตัวอะไรออกมามึงอย่าบอกนะคนที่ไม่กดติดตามช่อง
สอดสอด
ไปที่ลิฟต์ มันบอกให้มันบอกให้ไปที่ลิฟต์อะกู เข้านี่ก่อนอะ
เหี้ย
เหี้ยมันมาดิสัตว์มาดิ
ไอ้
มาดิ
ไอ้
ลิฟต์มีไหน ลิฟต์มีไหนลิฟต์มีไหน เข้ามาอยู่เนี่ยเหี้ยมึงมึงเปิดสวิตช์อันไหนอะ
อันนั้นน่ะอันท้ายอ่ะอุ้ย มันเข้าแล้วครับ
มันมันเห็นกู
โอ้โห
เหี้ย
my god อันท้ายอ่ะต้องมึงต้องรีบไปเว้ย ใจเย็นดิมึงกลัวขี้แตกเลยเหรอ ไอ้เหี้ยเปิดตรงไหนอ่ะ ไอ้นี่ไง
เปิด บริษัท
เปิดแล้ว แล้วไงต่อ แล้วไงต่อแล้วไงต่อ ปิดดิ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 
การซ่อมแซมบริเวณช่องอย่าอนุญาตให้มันลง
ไอชิบหาย ไอชิบหายกูหลบกูหลบ
กดอีซ่อมแซม
ช่วยก่อนช่วยก่อน
โอ้โหมึงจะมาซ่อมอะไรอีกไอ้เหี้ย เรียบร้อย โอเคปิดแล้วปิดแล้ว
เชี่ย
เนี่ยเขาว่าไงอ่ะเราผ่านแล้วเหรอ ยังไม่ผ่าน
อาจจะแค่ อาจจะแค่เพิ่งเริ่มเลย
เปิดลิฟต์ โอ
เฮีย้นี่เหรอ
โอ้
เฮียแล้วเนี่ย
ไอ้โปโปโป ไอ้โปโปปิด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 คลิปเลยป่ะเอาแค่นี้ก่อน ห้าสามสี่
เอ้ย
เนี่ย
ห้าสามหนึ่งกันดิ
ไม่ใช่มันเป็นห้าเออห้าสามหนึ่งสี่สอง
สี่ตรงนี้กูจำได้แล้วก็สองตรงนู้นกดดิ
กดสองให้มาเดี๋ยวกูกดสองให้
โอ้โห
โอ้มีทางเดินออกมาจริงๆด้วย
เชี่ยนั่นมันตัวเชี่ยอ่ะ เออ
เอ้ย เอ้ยทำไมมันขาดขาดหายหายอ่ะ
กูเห็นปุ่มต้องหาอีกต้องหาอีกอ่ะ อะไรอะทำไมทำไมมันมีปุ่มเลขขึ้นอ๋อข้างหลังมา อุ้ย
เอออะไรอ่ะ อุ้ยก้อนหินตกไอ้สัตว์ตกใจ
สัตว์
ห้าอ่าอะไรอ่ะมันมันห้าเลยเลยวะ
เออมึงก็ วี ไอ ไปกูเจอ วี ไอ แล้วกดให้เอ้ย V นี่ วี ไอ สองนี่ว่ะเอ้ยกูเจอ วี ไอ หนึ่งแล้วกดให้กดให้
ห้าสองสามหกโอเคกูกดอันนี้ละ
กูเชี่ยอะไรวะน่ะทำไมตามันทำไมทำไมตามันแดงวะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยว ลองลองลองเดินเข้าไปได้ไหม ว้าว
เชี่ยกลัวเออ
อย่า
อย่าไว้ใจตาของคุณแกจะทำให้คุณติดใจติดใจเหี้ยอะไรกูไม่ได้เมาใช่ไหม
อย่าไว้ใจ เอ้ย ติดใจเฉยเลยคนดูบ้าบอ แล้วไงต่ออ่ะ ประตูเปิดแล้วไง
Running away already, Doctor?
ดีแล้วใช่ไหมหมอน่าสงสาร
Pathetic.
ดี ทางนี้เต็มไปด้วยแก๊สสีเหลืองสุดดมมัน เข้าไป
This corridor is thick with yellow.
ทำไมอ่ะ
Breathe it in.
รีบไปรีบเดินออกวะ
Let it fill your lungs.
เดี๋ยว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 
โอ้ยโอ้ยนี่ไง
Doctor Wellner,
โอ้
the experiment you freed found a way down.
โอ้ ไอ้เหี้ยมัน ขังเราไว้ในห้องนั้น
It will be looking for you.
เพื่อลมควันเราปะ
Do your best to stay clear.
ไม่รู้อ่ะ
If you are in danger,
แล้วแก๊สทำอะไรอ่ะ
เกือบตาย
use your multi-tool and run.
มันน่าจะทำให้เราประสาทหลอนหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยหลอนเหี้ยหนักชิบหาย
กลายเป็นโรค
เราเราเราต้องไปฝั่งนู้นด้วย
ก็ไปเลย
เดินอยู่เนี่ยเหี้ย มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยมินิเกมนี่คุณคุ้น กูว่าใช่
มีเกมอะไรอีก
นี่ไงมีกล้องให้ดู ชัดเจน
อืม
โอ้โหย
ไปไหน
I'll be there to guide you out.
อ๋อนี่คือเราตายแล้วเหรอ
เกิด ใหม่มาแล้ว
Stay true to the mission.
ตาย again
I fear for you that there is little chance of survival.
เหี้ยยังไม่ตายเว้ยสัตว์ ไอ้ เหี้ยเราเราเรา
I'll leave you this for your darkest hour.
ต้องดูกล้องแล้วก็ปิด กล้องปิดประตูเว้ย
It matters not how strait the gate,
เนี่ย ไอสัตว์ใช่เลยเกมนั้นแน่นอน
how charged with punishments the scroll.
ว่าคุ้นๆว่ะ pattern
I am the master of my fate.
อุ้ย
มันผิดพลาดเล็กน้อยพอ
เชี่ยเอ้ย เอาละ
มึงเกิดใหม่ได้ปะ
เกิดได้เกิดได้เออมึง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 อยู่ในตู้มึงอยู่ในตู้ เข้ามาเข้ามา
มันเหมือนตู้ชุบ
เข้ามาเข้ามา
มันเหมือนตู้ชุบชีวิต
มึงเข้ามามึงเข้ามา
เข้าแล้ว
เออมันหันหน้าไป ท่านผู้ชมครับ ถ้าอยากดูภาพโอ้ยเชี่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 ย
เจี๊ย
โอเคครับท่านผู้ชมครับถ้าอยากดูภาคต่อไปนะครับกดไลค์แรกดูให้และ กดไลค์กำลังใจแล้วผมจะมาทำต่อนะครับว่า อ่าที่โรงงานนี้เกิดอะไรขึ้นครับผมสำหรับวันนี้ผมปิดคลิปนะครับผมบ๊ายบายครับผม